ยุคที่โควิด สิบเก้า ครองเมืองอย่างนี้ เราจะทำอะไรดีครับเพื่อนๆที่จะสามารถอยู่รอด และก็ต่อยอดให้รุ่งเรืองได้ ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด วันนี้โค้ชฉลองจะแบ่งปันการปั้นเงินวันละ ห้าพัน บาท จากเงินเพียง หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท ให้ทุกท่านฟัง โอเค สวัสดีครับ โค้ชฉลองครับ Jakkaphan Srikaew รักแล้วไม่ลืม <laughs> หนุ่มใหญ่นิสัยดีครับ ขี้เล่นเป็นกันเองหยอกล้อได้ครับ ไม่โกรธแม้อยู่ในโหมดวัยทองวันนี้ครับในสภาวะเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า อย่างนี้ แน่นอนครับทุกคนเศรษฐกิจในครอบครัวของตัวเองก็ย่ำแย่อยู่แล้ว แต่มันยังไงต้องกินต้องใช้นะครับ ต้องทำมาหากิน จะไปทำงานประจำหรือมันก็โอ้โหทำงานประจำตอนนี้หายากมากๆครับ ไม่มีใครอยากจะรับมีแต่คนจะปลดคนงานใช่ไหม ตอนนี้สามล้านสองแสนคนแล้วครับ สถิติที่คนไทยตกงานจากสภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังไม่รวมบัณฑิตจบใหม่นะครับนะ ยังไม่รวมคนที่เกษียณอายุเข้าไปอีก มันมากมายมหาศาลครับเพื่อนๆ วันนี้ครับมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะพลิกชีวิตในยุคเศรษฐกิจตกสะเก็ด คุณคิดว่าทำธุรกิจอะไรครับ ที่ลงทุนแค่หลักพัน แต่สามารถปั้นเงินแสนได้ต่อเดือน โดยไม่มีความเสี่ยง เพื่อนๆคิดว่าธุรกิจอะไรดีครับ ติ๊กตอก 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 หายากมากครับ แค่ขายลูกชิ้นปิ้งผมก็ว่าคงจะไม่ได้แล้วเนาะ เฉพาะค่าเตาก็สี่ห้าร้อยแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับ ไหนจะซื้อลูกชิ้นอีก ไหนจะซื้อทำน้ำจิ้มอีก ไหนจะซื้อไม้มาเสียบอีก ถูกต้องไหม ไหนซื้อถ่านมาย่างอีก ผมว่าเกินพันสามร้อยสิบสามบาทแน่นอน และคงไม่สามารถที่จะทำรายได้ให้เราวันละห้าพันแน่นอนจากการขายลูกชิ้นปิ้ง ถูกต้องไหมครับ โค้ชฉลองขอบอกเลยครับว่าคือธุรกิจ Top Up Tourist เป็นธุรกิจที่จะพลิกชีวิตของท่านจากหน้ามือเป็นหลังมือ มีทั้งหมด สี่ หน่วยลงทุนครับ หน่วยลงทุนแรกไซส์ S ไซส์เล็กที่สุดของธุรกิจ Top Up Tourist ครับ ผมเชื่อว่าใครๆก็สามารถหามาทำได้ใช่ไหมครับ เงินลงทุนแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท ฟังอีกครั้งครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท นี่คือหน่วยลงทุนที่ต่ำที่สุดท่านสามารถที่จะรับรายได้สูงสุดวันละ ห้าพัน บาท เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ว้าว น่าสนใจไหมครับแบบนี้ มันจะสามารถแก้ปัญหาชีวิตให้ท่านได้ไหม ถ้าได้เงินวันละ ห้าพัน บาท ว่าท่านสมัคร เริ่มต้นเลย หนึ่ง สมัครเป็นสมาชิกกับ Top Up Tourist เมื่อท่านเองก็จะสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือธรรมดาธรรมดาของท่านเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสรับเติมเงินโทรศัพท์มือถือได้ เหมือนตู้เติมเงินตามหน้า เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าตามร้านค้าของชำทั่วๆไปนั่นแหละครับทุกท่าน แต่ตู้เหล่านั้นลงทุนหลักหมื่นนะครับ แต่โทรศัพท์มือถือของท่านลงทุนเพียง หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทครับ สามารถเติมมือถือของค่ายไหนก็ได้ เอ เอส ดี แท็ก True Move ได้หมดเลยครับ ในขณะที่ตู้เติมเงินราคาหลักหมื่นนั้น ท่านจะต้องมีเงิน spare เอ ไอ เอส หนึ่งพัน True Move หนึ่งพัน ดี แท็ก หนึ่งพัน ท่านจึงสามารถรับเติมเงินได้ครับ แสดงว่าต้องมีเงินอยู่ในตู้นั้นอย่างน้อยก็ สามพัน แหละ แต่ของเราครับมีห้าร้อย สามร้อยคุณก็สามารถเติมให้ใครก็ได้ครับค่ายไหนก็ได้สะดวกรวดเร็วกว่ากันและออนไลน์ได้ด้วย ญาติพี่น้องคุณจะอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไหนก็ช่างอยู่เชียงใหม่อยู่สุไหงโกลกสามารถออนไลน์เติมให้เขาได้เลยอย่างนี้ดีไหมครับของ ส่วนรายได้ข้อที่สองครับข้อนี้ครับมหัศจรรย์มากๆเมื่อท่านแนะนำตัวเองเข้ามาเป็นสมาชิก Top Up Tourist แล้วท่านจะมีสิทธิ์ในการขายลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ซึ่งบริษัท Top Up Tourist ได้รับใบอนุญาตจากสคบเรียบร้อยแล้วแสดงว่าถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกังวลใจท่านลงทุนเพียงครั้งเดียวครับสามารถเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตท่านขายได้ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งเหมือนเจ้าสัวที่ไปซื้อลิขสิทธิ์ เซเว่น อีเลฟเว่น มาจากสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ท่านขายไปแล้วครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าสาขาสาขาละ สามถึงห้า ล้านเอา หนึ่งหมื่นหกพัน สาขาคูณเข้าไปครับว่าได้เงินไปเท่าไหร่ เหมือนกันครับถ้าหากว่าท่านมีแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ครับไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่านท่านสามารถขายซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นพันครั้งหมื่นหมื่นครั้งผมจะให้ท่านเห็นประสิทธิภาพของการขายลิขสิทธิ์ว่ามีรายได้มากมายขนาดไหน เริ่มต้นเมื่อท่านสมัครเป็นสมาชิกปุ๊บใช่ไหมครับท่านหาคนที่คิดเหมือนท่านมีความฝันเหมือนท่านอยากประสบความสำเร็จเหมือนท่านอยากมีรายได้วันละ ห้าพัน บาทเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเหมือนท่านสิบคนเท่านั้นเองครับหาให้เจอคนในประเทศไทยครับมีเจ็ดสิบล้านคนท่านคบเพื่อนแค่สิบคนคนที่มีความฝันมีความหวังมีความตั้งใจอยากประสบความสำเร็จอยากมีรายได้วันละ ห้าพัน เหมือนท่านหามาให้ได้แค่สิบคนครับชีวิตนี้คบแค่สิบคนทำได้ไหมครับ <laughs> ได้ไหมนะแค่สิบคนน่ะเจ็ดสิบล้านคนน่ะขอแค่สิบคนเนี่ยครับทำได้ไหมถ้าทำได้ท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับ เมื่อท่านแนะนำสมาชิกหนึ่งคน ท่านจะได้ค่าแนะนำทันทีครับสองร้อยบาท ถ้าหากว่าท่านแนะนำสิบคนแสดงว่าเท่าไหร่ครับ สองพัน บาทถูกต้องไหมเอาละเริ่มแรกนะครับเราได้แล้ว สองพัน บาท จากการแนะนำคนสิบคนใช้เวลากี่วันแล้วแต่ท่านหนึ่งวันท่านก็ได้ สองพัน บาทต่อวันถ้าหากว่าสองวันท่านก็แสดงว่าท่านมีรายได้วันละ หนึ่งพัน บาทถูกต้องไหมยังยังไม่พอแค่นี้ครับไม่ใช่ได้แค่ สองพัน นะครับ ทุกๆคนครับที่สมัครคนหนึ่งคนจะมีคะแนนติดตัวอยู่แปดร้อย อาร์ วี ซึ่งคะแนนของเขาก็คือคะแนนของท่านด้วยเพราะท่านเป็นคนแนะนำเขามา คนสิบคนก็จะมีคะแนนรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ครับ แปดพัน อาร์ วี แบ่งออกเป็นซ้ายเป็นขวาข้างละ สี่พัน อาร์ วี นำสองข้างนะครับมาจับคู่ balance กันแสดงว่า สี่พัน อาร์ วี ข้างใดข้างหนึ่งนำมาคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับออกมาเป็นเงินแปดร้อยบาทหลังเที่ยงคืนครับโอนกริ้งเข้าบัญชีให้ท่าน แสดงว่าท่านแนะนำสิบคนท่านจะได้เงินเข้ากระเป๋าไปเท่าไหร่ครับ สองพันแปดร้อย บาท ท่านลงทุนไปเท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทถูกต้องไหมแสดงว่าได้ทุนคืนหรือยังได้ทุนคืนแล้วนะอ่าไม่มีเงินไปยืมเพื่อนมาก็เอาไปคืนเพื่อนเสียถูกต้องไหม และยังได้กำไรเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เห็นไหมครับ แนะนำเพื่อน สิบ คนคุ้มเลยครับ นี้ต่อไปนะครับ ท่านไม่ต้องลงทุนอีกแล้วครับ มีแต่กำไร มีแต่ได้กับได้กับได้กับได้ ท่านมีหน้าที่เพียงรักษาสิทธิ์เดือนละ สองร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นเอง ท่านจะมีรายได้เข้ามาวันละ ห้าพัน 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 ตลอดไป มาดูซิว่าทำยังไงจะได้วันละ ห้าพัน ต่อไป วันวันแรกได้ สองพันแปดร้อย ยังไม่ถึง ห้าพัน ถูกต้องไหม วันที่สองครับ ท่านไม่ต้องแนะนำใครแล้วครับ หน้าที่ของท่านคือสอนคน สิบ คนของท่านเนี่ยครับ ให้ทุกคนครับไปหา สิบ คนของเขา หาคนที่เอาจริงเอาจังเหมือนเขา มีความฝันเหมือนเขา อยากจะมีรายได้วันละ ห้าพัน บาท ตลอดชีวิตเหมือนเขา คน สิบ คนทุกคนทำเหมือนท่านหมดเลย คน สิบ คนจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย คน ถูกต้องไหม วันคน สิบ คนเมื่อเขาแนะนำคุณมา เขาจะมีรายได้เท่าไหร่ครับ สองพันแปดร้อย เหมือนท่าน ถูกต้องไหม และ ตัวท่านเองล่ะ มันไม่ได้แนะนำใครเลย แต่ท่านสอนคน สิบ คนนี้ให้ไปหาคนมา สิ่งที่ท่านเกิดขึ้นรู้อะไรรู้ไหมครับ ทุกคนที่มาใหม่ หนึ่งร้อย คนชั้นที่สาม จะมีคะแนนติดตัวอยู่คนละ แปดร้อย คะแนน ถูกต้องไหมครับ แปดร้อย คะแนนคูณ หนึ่งร้อย เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ แปดหมื่น อาร์ วี คราวนี้ แปดหมื่น อาร์ วี แบ่งออกเป็นสองข้างซ้ายขวา แปดหมื่น ในข้างละ สี่หมื่น ถูกต้องไหมครับ นี่ สี่หมื่น นี่ สี่หมื่น คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาเท่าไหร่ครับ เป็นเงิน แปดพัน บาทครับพี่น้อง โอ้โห มหัศจรรย์มากๆเลย นี่คือเงินที่โอนเข้ากระเป๋าท่านหลังเที่ยงคืนครับ โดยที่ท่านไม่ได้ชวนใครแม้แต่คนเดียว ท่านชวนมาแค่ สิบ คนและก็จบเลยครับ หน้าที่ท่านคือสอนคน สิบ คน ให้ทำเหมือนท่านก็คือแนะนำคน สิบ คนเหมือนกัน ท่านจะมีรายได้ทั้งหมด แปดพัน บาทเข้ากระเป๋าของท่าน แต่ อนิจจังอนิจจาครับ ครับ ถ้าไซส์ S ไซส์เล็กนี้ครับ สคบครับ สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคบอกว่ากระเป๋าเล็กไซส์ S ให้รับเงินได้สูงสุดแค่วันละ ห้าพัน บาทเท่านั้น แสดงว่าอีก สามพัน บาทก็ต้องถูกตัดทิ้งไปครับ ไม่สามารถที่จะรับได้ แต่ ห้าพัน บาทก็โอ้โหหรูแล้วใช่ไหมครับ เอาไหม ห้าพัน บาท <laughs> ใช่ไหมครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของแผนการตลาดของ Top Up Tourist ครับ ท่านไม่ต้องแบกสินค้า ท่านไม่ต้องหิ้วตะกร้าสาธิต ท่านไม่ต้องไปโน้มน้าวใจใครให้ซื้อให้กินในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดจะกินจะใช้มาตลอดชีวิต ถูกต้องไหมครับ ท่านไม่ต้องรักษาสิทธิ์เป็นหลักพัน ที่นี่รักษาสิทธิ์แค่ สองร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นเอง ท่านก็สามารถรับรายได้ครับ วันละ ห้าพัน ห้าพัน จากการที่ทีมงานท่านขยายเติบโตไปเรื่อยๆ ยังไม่พอครับ วันที่สามครับ ที่นี่มีแต่ได้กับได้กับได้ไม่มีเข็มครับเพื่อนๆ คน หนึ่งร้อย คนชั้นที่สามของท่าน ไปแนะนำอีกคนละ สิบ คน สิบ คน สิบ คน ถูกต้องไหมครับ คน หนึ่งร้อย คนคูณ สิบ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น หนึ่งพัน คน ถูกต้องไหม คน หนึ่งพัน คนมีคะแนนคนละ แปดร้อย อาร์ วี แสดงว่าคุณมีคะแนนเท่าไหร่ครับ แปดแสน อาร์ วี แปดแสน อาร์ วี แบ่งซ้าย สี่แสน ขวา สี่แสน คุณเอา สี่แสน คัน อาร์ วี เนี่ยครับ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาเป็นเงินเท่าไหร่ครับ แปดหมื่น บาทครับพี่น้องโอ้โหแม่เจ้า มันคูณสิบคูณสิบเข้าไปมหัศจรรย์มากๆเงิน แปดหมื่น นะครับโอนเข้าบัญชีท่านแต่เสียเสียดายเท่านั้นเองที่เราเบี้ยน้อยหอยน้อยครับเราลงไซส์ S กระเป๋าท่านเล็กครับ ท่านรับได้แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับหายแวบไปกับตานี่คือข้อเสียของการมีไซส์เล็ก ไซส์ S เหมือนอย่างโบราณที่บอกว่าโชคน้อยก็กินไปตามน้อยนั่นนะครับแต่ว่า ห้าพัน นี่ก็ถือว่าสุดยอดไหมครับสำหรับคนระดับรากหญ้าอย่างเรา และวันต่อไปแล้วครับจาก แปดหมื่น ก็เป็นวันละ แปดแสน วันละ แปดล้านโอ้โหแม่เจ้านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณจะคาดไม่ถึงเลยลึกลงไปสูงสุดครับแปดชั้นลึก ท่านคิดดูว่าเงินมากมายจะหลั่งไหลขึ้นมาหาท่านขนาดไหน นี่คือความมหัศจรรย์ของแผนการตลาดของ Top Up Tourist ครับที่ถูกคิดค้นโดยคุณสรวัตรไพศาลสรวัตรเพื่อจะให้ท่านมีรายได้เอาไปพลิกชีวิตสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ท่านมองเห็นอะไรไหมครับเพียงท่านมีคนที่เอาจริงเอาจังกับท่านเพียงสิบคนเท่านั้นท่านสามารถมีรายได้แบบมหัศจรรย์พันลึกนึกแล้ว มีความสุขใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้แบ่งปันกับทุกท่านเพียงเท่านี้ครับถ้าหากว่าท่านอยากมีรายได้วันละ ห้าพัน เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททักมาหาคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านครับ เขารักท่านห่วงใยท่านครับอยากให้ท่านมีชีวิตที่ดีผ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าครับโค้ชฉลองจะพูดถึงไซส์ M ว่ามีรายได้มาอย่างไรบ้างมันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ <laughs>